สวัสดีค่ะ ร้านคเณศายะวันนี้นะคะ เราจะมาจุดธูปเสี่ยงทายประจำวันที่ 13 กันยายน 2563 นะคะ เช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะจุดธูปเสี่ยงทาย เราก็ต้องเปิดดวงโดยการขอพรจากองค์พ่อพระพิฆเนศและองค์พระแม่ลักษมีก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมกังคณปตเยนะมะหา โอมกังคณปตเยนะมะหา โอมกังคณปตเยนะมะหา โอมศรีมหาลักษมีเจนะมะหา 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 ข้าพเจ้านางสาวสุภางบุญเฉย วันนี้ลูกอยากจะขอพรองค์พ่อและองค์แม่ โปรดประทาน โชคลาภเลขหวยให้กับท่านผู้ชมที่ได้ชมในคลิปนี้ ขอองค์พ่อองค์แม่ให้เลข3ตัวตรง2ตัว เพื่อให้ท่านผู้ชมที่ได้ชมคลิปนี้นำเลขนำโชคของเรานี้ไปเสี่ยงทาย เพื่อให้เกิดประโยชน์ เพื่อพ้นทุกข์ปลดหนี้ปลดสิน เพื่อมีกำลังในการไปต่อบุญบารมีช่วยเหลือบุคคลอื่นๆต่อไปด้วยเถิด ขณะที่ ทรายสวดขอพรเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถสวดตามได้นะคะแล้วก็ จ้องไปที่ดวงตาหรือหน้าผากของท่านนะคะแล้วก็ขอพรในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาได้นะคะโดยอาจจะถ้าอยากจะบนนะคะคือไม่เรียกว่าบนเนาะเรียกว่าขอพรนะคะถ้าเกิดได้พรอันสำเร็จ ตามปรารถนาแล้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะ ถวายสิ่งที่ท่านชอบได้นะคะเช่นขนมลาดูโมทกะหนูมุสิกะนะคะส่วนดอกไม้ที่ท่านชอบก็จะเป็นดอกชบากับดอกดาวเรืองนะคะ เลขออกมาแล้วนะคะ ครบทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ แต่พอดีว่ามันล้มลงไปหน่อยนะคะ 2 5 4 2 นะคะ 542 ใช่ป่ะ542 นะคะ 542 เพื่อนๆก็สามารถเอาไปแทงหวยลาวฮานอยหวยหุ้นต่างๆ ที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆโชคดีทุกคนค่ะ